สวัสดีครับนาทีบันเทิงมาแล้วครับเริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ที่หนุ่มแซ็ค ชุมแพนะครับเล่นละครจนติดใจตอนนี้อยากเล่นเรื่องใหม่แล้วครับ
ฝากความตลกปนทะเล้นไว้ในละครสุดรักแซบอีหลีจนได้แฟนคลับเพิ่มขึ้นมากมาย ล่าสุดแซ็ค ชุมแพอยากเปลี่ยนแนว ขอเอาดีด้านแอคชั่นดูบ้าง เลยขออ้อนผู้ใหญ่ออกสื่อกันเลยทีเดียว
ตอนแรกความใฝ่ฝันของผมนะครับคืออยากเป็นนักแสดงตลกได้เล่นมาแล้ว แล้วก็อยากเล่นตลกแบบมีบูบูบ้าง ผมเป็นคนที่ต่อบทยาวไม่ค่อยได้อะหนังบูจะไม่ค่อยได้พูดต่อสู้กันอย่างเดียวแล้วก็พูดนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้ครับผมฝากไปถึงนะครับผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับผมทางช่องวันแล้วก็แกรมมี่นะครับผมก็อยากให้โอกาสหนุ่มน้อยจากเมืองขอนแก่นอีกสักครั้งก็แล้วกันนะครับผมอยากกลับมาอีกครั้งครับ
ไม่แน่นะเราอาจจะได้เห็นหนุ่มแซ็คในมาดของบทบู๊ก็เป็นได้นะครับจากงานละครมาที่โลก TikTok กันบ้างครับกับกิจกรรมยิ่งใกล้ยิ่งกลัว Challenge ตอนนี้มีคนส่งคลิปมาร่วมสนุกเยอะมากเลยนะครับแต่ใครที่ยังไม่รู้จะ create คลิปแบบไหนวันนี้ผมมีตัวอย่างคลิปเจ๋งๆมาให้ดูครับ
ยิ่งใกล้ยิ่งกลัวจะข่มใจไว้ไม่ไหว ยิ่งใกล้ยิ่งกลัวใจฉันเตลิดแล้วคิดไกล กลัวฉันกลัวจะหากรักเธอสุดท้ายแล้วเสียใจ
ย้ำกติกากิจกรรมยิ่งใกล้ยิ่งกลัว Challenge กันอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับเพียงคุณอัดคลิปบอกความรู้สึกเมื่ออยู่ใกล้คนที่คุณแอบรักประกอบเพลงยิ่งใกล้ยิ่งกลัวจาก TikTok ของ Chino NSK จะรั่วจะเกรียนดราม่าหรือว่าท่าเต้น create ได้ไม่จำกัดนะครับเสร็จแล้วโพสต์ลง TikTok ของคุณแบบสาธารณะพร้อมติดแฮชแท็กว่ายิ่งใกล้ยิ่งกลัว Challenge คลิปที่มียอดไลค์สูงสุดรับไปเลย iPhone 12 1 เครื่องและมี Power Bank Games อีก 5 รางวัลด้วยนะครับส่งเข้ามาได้ถึง 22 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ปิดท้ายกันที่ละครดงพญาเย็นครับตอนนี้ขึ้นเรตติ้งอันดับ1ละครช่วงค่ำแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนางเอกอย่างเฌอเบลล์ ลัลณ์ลลินก็เลยดีใจมากเพราะนี่คือการกลับมาเล่นละครอีกครั้งในรอบ2ปีครับ
ทำเอาเฌอเบลล์ ลัลณ์ลลินหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเมื่อได้เห็นผลงานของตัวเองในละครเรื่องดงพญาเย็นขึ้นแทนเรตติ้งละครค่ำอันดับหนึ่งไปแล้ว เจ้าตัวปลื้มมากเพราะทุ่มเทกินนอนกลางป่าเพื่อถ่ายทำละครเรื่องนี้เลยล่ะค่ะ
รู้สึกหายเหนื่อยนะเฮ้ยละครเราอ่ะเอ้ยดูดีมากดีใจมากค่ะเป็นการกลับมาที่แบบไม่ง่ายเลยอ่ะเตะต่อยขี่ม้ามีเอฟเฟกต์มีสัตว์สลิงก็มีสำหรับการทุ่มเทครั้งนี้นะคะนอกจากเฌอเบลล์แล้วยังมีนักแสดงคนอื่นอีกมากมายค่ะทุกคนทุ่มเทกันหมดแล้วก็เชื่อว่าเป็นละครน้ำดีเรื่องหนึ่งที่ทำให้คนดูเนี่ยดูแล้วสนุกสนานแน่นอน
อย่าลืมติดตามนะครับละครดงพญาเย็น 1 ทุ่มตรงวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีครับหมดเวลาของนาทีบันเทิงแล้วพัตโตะสวัสดีครับ